นี่คือความมีน้ำใจพี่น้อง ความมีมนุษยธรรมของทหารไทย ไม่ว่าจะสู้รบกันเนาะทั้งสองฝ่ายขนาดใด แต่ว่าความมีน้ำใจ ความมีการแบ่งปันอยู่ในทหารไทย อยู่ในสายเลือดเลยพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก่อนใดขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องไทยเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวยอดก็ได้เห็นคลิปนี้พี่น้อง คลิปที่ทางทหารไทยเนาะได้แบ่งปันน้ำใจเนี่ย แต่โดนใส่ร้ายนะพี่น้องเนาะ แต่โดนใส่ร้ายบอกว่าทหารไทยเนาะเป็นคนเริ่มก่อนเนาะ เป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมนะ ทางกัมพูชาบอกว่าทหารไทยยิงใส่บ้านเรือนประชาชนกัมพูชาเนี่ยไม่เห็นความไม่มีความเป็นคนเนาะ ทางกัมพูชาบอกมาแนวนี้พี่น้อง นักข่าวกัมพูชาเนาะ แต่พอมาได้เบิ่งตัวจริงเนาะ บ่าวยอดเห็นคลิปนี้แล้วก็แบบว่าอยากให้เนาะ อยากให้แทนทหารไทยพี่น้อง ที่ทำดีขนาดนี้แล้วยังมีนักข่าวที่ปากหมาๆเนาะมาพูดใส่แทงใจดำเนาะ ทั้งที่ทหารไทยในหน้าที่เขาก็ไม่ได้เคยบกพร่องนะเนาะ ทหารไทยหน้าที่ก็คือหน้าที่ แต่น้ำใจเนาะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทหารไทยไม่เคยขาดนี่พี่น้อง นี่คือความมีน้ำใจเนาะของทหารไทย ไม่ว่าทหารกัมพูชาเนาะ ไม่ว่าผู้นำกัมพูชาจะรังเกียจเนาะ หรือว่าไม่ชอบทหารไทย ไม่ชอบรัฐบาลไทยขนาดไหน แต่ว่าทหารไทยเขามองเห็นว่าชาวบ้านเนาะที่ไม่มีที่พักพิงเนาะ ไม่มีอาหารการกิน เขาก็แบ่งปันให้นะ นี่คือระหว่างชายแดน ทหารไทยพี่น้องเขาแบ่งปันนะ ซึ่งต่างจากกัมพูชาเนาะ วันนี้ยังมี B บี เอ็ม เนาะ ยี่สิบหก เออ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ที่ยิงมาโดนบ้านเรือนของประชาชนอยู่เลยเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศ แต่พี่น้อง ถึงจะมีเหตุการณ์เท่าไหร่ก็แล้วแต่ คือบ่าวยอดว่าแหละ ทหารไทยเขาก็ยังมองว่าประชาชนเนาะทุกประเทศยังมีความสำคัญ เพราะเขาไม่ได้รู้เรื่องเนาะ บางคนข้าวจะกินยังไม่มี แถมยังมาโดนลูกปืนกระสุนลูกปืนจากรัฐบาลตัวเองที่สร้างเรื่องขึ้นเนาะ ที่บอกว่าทหารไทยเนาะเป็นคนเริ่มก่อน เป็นคนไม่ดี แต่ทำไมวันนี้เขาถึงนำมาม่าปลากระป๋องอาหารที่จำเป็นต้องการอยู่การกินกับทหารไทย เขายังแบ่งปันให้เนาะ เขายังแบ่งปันให้ที่ชายแดนเนาะมันไม่ไม่ไม่ได้มีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะนะมันไม่ได้มีเซเว่นเนาะไม่ได้มีโลตัสแต่ว่าทหารไทยเนาะก็ยังแบ่งให้เนาะแล้วอาหารมาจากไหนก็มาจากพี่น้องประชาชนไทยนี่แหละที่มอบเนาะที่มอบมาให้เนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นอาหารในกองทัพนั่นแหละเนาะที่เขาเห็นคนเดือดร้อนเนี่ยเขาช่วยเนาะแต่พวกคุณกลับทรยศเนาะไม่ดูว่าประชาชนคุณอิ่มเนาะได้กินอิ่มไหมเนาะคุณไม่สนใจเลยอยากให้มาดูตรงนี้ตรงที่เขาลำบากจริงๆนะเขายังมาพึ่งอาหารอยู่ทางฝั่งไทยเลยเนาะมาพึ่งอยู่กับทหารไทยเลยนี่แหละคือความมีน้ำใจเนาะความมีน้ำใจถึงว่าจะมีอุปสรรคเนาะแค่ไหนแต่ว่าน้ำใจคือที่หนึ่งนะเพราะว่าทหารเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาในการต่อสู้เนาะผู้บังคับบัญชาแล้วก็ถ้าคุณไม่เริ่มก่อนเนาะเขาก็ไม่ทำนี่คือทหารไทยเนาะที่เอามาม่าปลากระป๋องมอบให้เนาะเอาอาหารเสบียงอาหารมอบให้ทางกัมพูชาได้กินได้อิ่มเนาะไม่ใช่ว่าเขาอยากกลบเกลื่อนความผิดนะแต่ว่าจิตสำนึกเขาแบบนี้จริงๆเนาะทางนั้นก็ไม่มีจริงๆทางนั้นมาขอแล้วทางนี้จะบอกไหมว่าไม่มีไม่ให้ไม่ให้กินเนาะเขาจะบอกไหมเพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะต้องคอยช่วยเหลือเนาะเขามีมนุษยธรรมซึ่งต่างจากทางนู้นเนาะต่างจากผู้นำกัมพูชาที่ไม่มีวุฒิภาวะเนาะซึ่งไม่ได้มองว่าประชาชนเนาะจะกินอิ่มนอนหลับหรือเปล่าเขาไม่ได้สนใจเนาะต่างจากประเทศไทยคนหนึ่งหรือว่าบาดเจ็บเนาะทรัพย์สินเขามองจุดนี้ประเทศไทยเนาะเขาไม่ได้เคยว่าจะยิงไปโดนเขาไม่ได้จะยิงว่าไปโดนกัมพูชาแล้วไปโดนชาวบ้านและสะใจเขาไม่ได้สะใจนะแต่ว่าทำไมเขาถึงตอบโต้เขาถึงยิงเพราะว่าเขารักษาอธิปไตยของประเทศชาติบ้านเมืองเขาเนาะเพื่อให้ทุกคนได้มีอิสรภาพเนาะไม่ให้คนอื่นมาลุกล้ำในเขตแดนเขาแค่รักษาจุดจุดนี้ไว้ เขาไม่ได้อยากเริ่มก่อนหรอกเนาะ ประเทศไทยเขาไม่ได้อยากเริ่มก่อน แต่พวกคุณมาเริ่มก่อน เขาก็จำเป็นที่จะตอบโต้กลับไป แต่พอทีนี้ในสื่อเนาะ คุณบอกว่าประเทศไทยเริ่มก่อนเนาะ ประเทศไทยกระทำคุณก่อน แน่นอนแหละ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่อยู่ในประเทศไทยหลายสิบปีเนาะ ก็ได้เห็นทุกอย่าง มันก็มีความลึกๆว่าเห็นความดี ความชอบ และก็เห็นความมีน้ำใจเนาะ ซึ่งว่าปกติก็เห็นจากในการส่งน้ำใจเนาะ สามัคคีในประเทศ แต่วันนี้เนาะ ซึ่งมีน้ำใจออกนอกประเทศ นั่นก็คือกัมพูชาที่กำลังทะเลาะกันอยู่ เขาไม่ได้มองว่าประชาชนเนี่ยเป็นศัตรูนะ เป็นเพื่อนร่วมโลกเนาะ เขาไม่ได้มองว่าเป็นศัตรู แต่ว่าเขามองว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ถ้าหากว่าไม่ได้ติดอาวุธที่จะมายิงไทยเนาะ เขาไม่ได้สนใจนะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่ นี่คือแนวคิดของทหารไทย ซึ่งต่างจากทหารเขมรมากพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็ขอบคุณเนาะ ที่ไอให้ให้บ่าวยอดได้เห็นความดีความมีน้ำใจของทหารไทยพี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวยอดเห็นแล้วก็อิ่มใจนะพี่น้อง ที่บ่าวยอดเลือกข้างไม่ผิดเนาะ ที่จะอยู่เคียงข้างคนไทยนะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ